สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุล เจ โอ วัน Official ครับพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสมาเฮ็ดบุญ มาทำ ทำบุญพี่น้องใส่บาตรอยู่วัดป่าบ้านตาดพี่น้องครับ บ่าวอดุลก็เลยแวะมาเก็บภาพ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พี่น้องครับ อุ้ยงามหลายครับพี่น้อง ก็เลย ขออนุญาตเฮ็ดคลิปฝากพี่น้องในช่องบ่าวอดุล เจ โอ วัน Official จักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้อง อยากมาเบิ่งนะครับอยู่อุดรธานีเด้อวัดป่าบ้านตาดครับ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์นะครับ ที่บ่าวอดุลย่างอยู่นี่ก็คือ สะพานงามเรืองพงษ์ เป็นสะพานขามคลองแม่น้ำครับ เพื่อจะย่างขามไปหาองค์พิพิธภัณฑ์ครับพี่น้อง ไปพาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆเนาะ เอาแบบเรียวๆเนี่ยแหละครับบ่ต้องตัดต่อเลยเนาะพี่น้อง เอาแบบเรียวๆไปเลยนะครับ ให้พี่ได้พี่น้องได้เห็นนำกัน มืออาจสิสั่นในจังหน่อยเด้อครับเด้อ ว่าบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา พี่น้องไปใส่บาตรมาแล้วเพิ่นก็สิแวะมากราบพิพิธภัณฑ์ครับ ยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง
แทนที่สิจอดหมองเคยจอดหมองจอดอยู่เมื่อกี้นี่แทนที่สิจอดหันก็บ่จอด
นี่ครับ
ก็บ่จอดหมอง
เวลาเปิดปิดเจดีย์วิหารจะเป็นแปดโมงครึ่งนะครับ
พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์สวัสดีค่ะ เชิญคณะที่เพิ่งเดินทางมาถึงใหม่ถอดรองเท้าไว้ที่ชั้นวางซ้ายมือในเต็นท์สีขาวได้เลยนะคะ
ถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ อ๋อ
หลังจากนั้นก็ให้ตัวแทนคณะหนึ่งท่านมาลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ที่จุดลงทะเบียนบริเวณด้านหน้าได้เลยค่ะ
เอาเป็นให้ลงทะเบียนครับ
และสำหรับผู้ที่สวมใส่ถุงเท้ามาด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่แนะนำให้ถอดถุงเท้าออกไว้ในรองเท้าได้เลยนะคะ เนื่องจากเมื่อคืนมีฝนตกตลอดทั้งคืนพื้นด้านบนยังคงเปียกอยู่ เมื่อท่านใส่ถุงเท้าขึ้นไปจะทำให้ท่านลื่นง่ายค่ะ
ไปไปลงทะเบียน
ขอบคุณค่ะ
ครับหลังจากที่มานะครับเข้าปฏิบัติในการเข้าชมนะครับ แต่งกายสุภาพกรุณาอย่าส่งเสียงดัง ถ่ายรูปด้วยความสำรวม นะครับขอปฏิบัติเพื่อนเนาะ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พี่น้องครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตา ก็ตรงนี้จะมี จุดลงทะเบียนครับ
น้องที่มาด้วยกันค่ะ จังหวัดที่มานะคะ ห้องน้ำเป็นแบบพื้นแห้งติดแอร์สะอาดมีบริการอยู่ขวามือนะคะ แล้วก็การเดินขึ้นไปนะคะ
ครับผม
พื้นด้านบนบางจุดยังคงเปียกอยู่ระวังลื่นด้วยนะคะ ส่วนร่มมีให้บริการอีกฝั่งหนึ่งหยิบใช้ได้เลยค่ะ
ครับ สาธุ องค์หลวงตานะครับ สวยงามยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง ปาด เมื่อคืนฝนตกก็สิเปียกแค่น้อยครับ ไปเอา พาพี่พาน้องเข้าไป ผู้ใดอยู่ไกลกะ ย่อมือสาธุ เอาพี่น้อง ถึงคือเก่า ถึงคือเก่า ก้าวผิดขัน สวยงามมากครับ ครั้งแรกนี่นี่บ่าวอดุลย์มาเนี่ยครับ ลมเย็นดีพี่น้อง ลมเย็นดี โอ้ข้างล่าง ก็จะมีห้อง พูดหมองห้องยางมากพี่น้อง โอ้งามงามงาม ไปเข้าไปกราบ บารมีปู่ ตรงนี้สิเป็นโซนอุโบสถบ่ สาธุ โอ้เย็น ครับหลังจากอยู่ในโบสถ์แล้วนะครับ เราก็มาตรงเจดีย์ครับ ถือว่าเป็น อี พี พิเศษนะพี่น้องเนาะ มาฝากพี่ตอนน้องในช่องบ่าวอดุล ใครมีโอกาสมาอุดรก็มาแวะได้นะครับเด้อ โอ้เจดีย์ครับ เอาแบบเรียวๆเลยพี่น้อง บ่ต้องตัดต่อนะครับ ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็รวยรวยรวยเฮงเฮง แคล้วคลาดปลอดภัย ครับ
โทรศัพท์ก็มาบ่ได้ถ่ายรูปดอก บ่ได้ถ่ายรูปโทรศัพท์บ่มา เนี่ย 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 นี่ป่าเมืองแดงป่าเนี่ย แตก นี่ค่ะแล้วนี่เนี่ยก็มันก็สูงแต่ละกัน
ไปน้องครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ